มีอย่างหนึ่งที่ไมค์ชาละวันพูดถูกก็คือ บางเรื่องอ่ะ มันต้องเอาความจริงเข้าสู้
ทำตัว
มันต้องฟาดฟันด้วยความจริง
คอยสั่งแขวนประจานคนไกล
มันใช่ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องราวในหมู่บ้านนะคะ คนที่ คิดไม่เยอะเท่านั้นแหละ ที่จะ คิดว่าคนข้างนอกนี่พูดความจริงกว่าคนที่อยู่ข้างในหมู่บ้าน แต่คนข้างในหมู่บ้าน <laughs> ก็ใช่ว่าจะทุกคนนะคะ บางคนเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว คนในเรื่องราวในหมู่บ้านหรอก การที่จะรู้เรื่องรู้ราวในหมู่บ้านดี ก็ต้องเป็นคนที่คลุกคลีกับชาวบ้านนั่นแหละ สามารถพูดคุยกับชาวบ้านได้ทุกคน เพราะว่าชาวบ้านนี่อยู่ดีๆเขาไม่พูดหรอกค่ะ เขาไม่พูดหรอก คนที่ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรก็จะไม่พูดด้วยหรอก แต่กับเรานี่เขารู้ว่าเราโดนอะไรมานะคะ ที่ผ่านมา ชาวบ้านรู้ไหมว่าแม่แหลมโดนมองอะไรจากโซเชียลอะรู้ค่ะ ชาวบ้านที่ติดตาม โซเชียลติดตามอะไรต่างๆ ก็มีเหมือนกัน ชาวบ้านเราบางส่วน ตั้งแต่โดนกล่าวหาว่าเป็นสายเป็นอะไรนะคะ ชาวบ้านจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรา แม้แต่ตอนที่ มีคนบอกว่า ก่อนที่จะลงมาตรวจป่าแหว่งใช่ไหมคะ จะมีคนปลุกระดม ชาวบ้านไปขัดขวางอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนั้นเนี่ย คนคนนั้นก็คือ เขาว่ากันว่าแม่แหลมใช่ไหมคะ ที่จะเกณฑ์ชาวบ้านไปขัดขวางไปอะไรนั่นนะ ไม่รู้เขาเอามาจากไหนเหมือนกัน คนที่เอาไปปั่นในโซเชียลนะคะ ไม่รู้เอามาจากไหน เรานี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย มีคนโทรหาเรานี่เราอยู่สวน เขาบอกว่าเจ้าจะไป ปลุกระดมชาวบ้าน ขัดขวางพวกนี้ฮะ ไปขัดขวางทำไมอะ โน่นก็อยู่สวน ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เข้าไปดูที่ในโซเชียลอ่ะพอเข้าไปดูนี่คือ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้สนใจนะคะ ตอนนั้นคิดว่า เออ เราไม่ได้เป็นแบบนั้น ใครจะไปกล้าไปขัดขวาง พูดเรื่องกฎหมายนี่ชาวบ้านแบบเราก็ยิ่งกลัวใช่ไหม ก็เป็นการปั่น เห็นไหมล่ะคะ ใครที่ติดตามอ่ะ โดยเฉพาะ FC ที่เป็น FC ฝั่งนั้นน่ะ สมควรที่จะ ย้อนกลับไปดูแล้วก็ไปพิจารณาได้แล้วนะคะ ว่าเรื่องราวที่ผ่านมานี่ ใครพูดจริงใครโกหกกันแน่นะ อย่าเอาแค่ความสะใจ เพราะว่าความสะใจนั้นมันก็มีแค่เราอะ เป็นสิ่งที่เราคิดเองอะ เราคิดของเราเองอะเราอยากสะใจเราก็จะให้คนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่แค่นั้น ดูที่ความเป็นจริงดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มีคนพยายามบอกเราว่าคนนั้นจะโดนอย่างนั้น คนนี้จะโดนอย่างเงี้ย โดยเฉพาะคนที่เราเกลียดน่ะเขาเรียกว่าปลูกฝังความเกลียดชัง ให้ทุกคนเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุน เป็นแรงสนับสนุนให้ตัวคนพูดอ่ะ หนึ่งนะคะได้รายได้จากการพูดการด่าสองก็คือจากความเกลียดชัง ความเกลียดชังที่นำไปสู่การอยากจะ แก้แค้นน่ะอยากจะให้คนที่เราเกลียดชังน่ะ เจอแต่เรื่องเราไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องคดี พยายาม จะเรียกว่าปั่นไหมมันเกินคำว่าปั่นแล้วนะแม่แหลมว่านะ เรียกว่าพยายามล้างสมองมากกว่าล้างสมอง มีการ ล้างสมองคนในหมู่บ้านแม่แหลมด้วยแหละ บางสิ่งบางอย่างเราก็ยังงงอยู่นะคะว่าทำไมถึงเชื่อ
เป็นเจ้าแม่ คอยสั่งแขว
<coughs> เออคือมันไม่รู้จะอธิบายยังไงไงแป๊ก ก็เลยมองว่าเออคนที่เขาอยู่กับเราอ่ะ เขาก็น่าจะเชื่อน่าจะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ อีก คนที่เขาร้องเรียนใช่ไหมคะคนที่เขาร้องเรียนน่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ข้อมูลอะไรมาจากเรา เขาก็ออกมาพูดยืนยันให้เราอยู่นะ คนที่ร้องเรียนน่ะ ว่าเราไม่ได้เกี่ยวแต่ก็คงไม่มีใครเชื่อหรอกใช่ไหมคะที่เป็น FC เขาน่ะณตอนนั้นน่ะ อันนั้นมันเป็นธรรมดาคนอยู่ละฝั่งคนละฝั่งกันเราก็เลยมองเป็นเรื่องธรรมดาเอาแค่คนในหมู่บ้านเราเข้าใจก็พอซึ่งชาวบ้านส่วนมากเนี่ยชาวบ้านกกอก จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าอะไรคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ใครคือเป็นคน <coughs> ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนคือชาวบ้านจะรู้หมดอะค่ะว่ามันอะไรยังไงถ้าเขาไม่แน่ใจเขาก็จะสืบจะอะไร บางคนเขาไม่ได้ดูโซเชียลนะคะเขาก็หันมาดู พออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเขาอ่ะเขาก็จะดูเขาไม่ดูเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ให้ลูกเขาดู ก็เลยจะเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งมวลต้นเหตุมันมาจากไหน นะ ซึ่งถ้าในหมู่บ้านนะคะเราไม่ต้องให้ใครเชื่อหรอกเอาแค่คนในหมู่บ้านเชื่อเราก็พอถ้าในโซเชียลก็เอาแค่ทุกคนที่ <coughs> มาติดตามเราเข้าใจแล้วก็ รู้เจตนาของเราก็พอค่ะเราจะไปหวังให้คนที่เขาเกลียดขี้หน้าเราอะมาเข้าใจนี่มันยากมันยาก บางเรื่องอะมันต้องเจอกับตัวเองเท่านั้นนะคะถึงจะรู้อะโดยเฉพาะคนก็เหมือนกันน่ะ การคบกับใครสักคนรู้จักใครสักคน ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันน่ะมันก็จะรู้สึกแต่เรื่องดีๆใช่ไหมคะคนอื่นไปเตือนไปอะไรนี่แม่แหลมมองว่ามันยาก มันยากที่จะ <coughs> เชื่อ ยากมากที่จะเชื่อนะจนกว่าจะเจอกับตัวเองเท่านั้นแหละถึงจะรู้ว่าเออมันเป็นเช่นนี้นี่เอง มันจะเป็นแบบนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องราวในโซเชียลที่เป็นเรื่องราวของกกอก มันจะต้องรู้ด้วยตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะมาถึงขณะนี้แล้วมันไม่เหมือนช่วงที่ มันยังไม่นานช่วงนั้นนี่มันอยู่ระหว่าง ไม่ได้เน้นไปที่ตัวบุคคลใช่ไหมคะทุกคนมาติดตามคดี มาติดตามคดีมาติดตาม ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะพอนานๆเข้าอ่ะจากคดีก็มาติดตามที่ตัวบุคคลละทีนี้ไม่ได้สนละคดีนะคะมาดูที่ คนที่เราอยู่ด้วยคนที่เราติดตามมากกว่า มันจะเป็นแบบนี้ลืมละ อ่านคอมเมนต์ไทยมุงแล้วลืมละ <laughs> พี่พาสวัสดีค่ะ มีความสุข นั่นแหละแป๊ก มันก็เลยเป็นบทเรียนหลายๆอย่างอ่ะ ให้กับชาวบ้านนะคะมีเรื่องเล่าขาน นะ เรื่องราวนี่ ถ้าใครจะเล่าจะอะไรนี่แม่แหลมมองว่ามันก็สามารถเล่าได้หมดอ่ะ ไม่เหมือนที่ผ่านมาที่ <coughs> รู้มากหายไปเลย มันต้องรู้ด้วยตัวเอง เนาะพี่รัตนา อย่างพี่รัตนานี่ ก่อนหน้าโน้น พี่รัตนาก็ไม่ได้นั่นหรอกเนาะพี่รัตนาจะไม่ค่อยโอเคกับ นั่นแหละ เท่าไหร่ ไม่ว่าแม่แหลมจะอยู่ตรงไหนพี่รัตนาก็ยังยืนหยัดอยู่กับแม่แหลมก็ จนถึงทุกวันนี้ จนเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะ เป็นทั้งเพะเป็นทั้งเบะเป็นทั้งอะไรอ่ะไทยมุง ที่ผ่านมาน่ะ นั่นแหละเรื่องราวของกกอกมันก็อยู่ที่กกอก จ้าแป๊ก ได้เวลาไปออกกำลังกายแล้วบอก <coughs> จนถึงทุกวันนี้ ก็มาติดตามเรื่องราวของแต่ละคน จนมาถึงเรื่องราวคนนั้นคนนี้โดนอะไรเรื่องคดีเรื่องอะไรใช่ไหมคะ นะก็ระวังนะคะโดยเฉพาะคนในหมู่บ้านเราอ่ะ
เป็นเจ้าแม่ คอยสั่งแพรวประจานคนไกล
ใช่ค่ะวัดดู
ไม่มี
แต่ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะคะ
ปั้นไป
ผลของการ
ร้ายป้ายสีให้เขาอาย
น่าจะเรียกว่าผลจากการกระทำแล้วก็คำพูดของเรานั่นแหละค่ะ นำไปสู่ มีการร้องเรียนมีคดีมีอะไรต่างๆแต่สังเกตไหมคะชาวบ้านโดยทั่วไปอ่ะ เขาจะ ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะเรื่องคดีเรื่องอะไรอ่ะ เพราะอะไรเพราะความกลัว เคยมีอยู่ใช่ไหมคะตอนนั้นที่บอกว่าจะฟ้องคนในหมู่บ้านเราที่เป็นชาวบ้านอ่ะ ที่เป็นชาวบ้านที่เป็นอะไรตอนนั้นน่ะ เคยมีการจะฟ้องกันอะไร ก็พอ รู้ว่าเขาจะเอาจริงเขาก็ถอยกันคือกลัว คือตอนนั้นนี่ เราก็มองเหมือนกันนะ <laughs> มองว่าน่าฟ้องมาก คนในหมู่บ้านเราบางคนณตอนนั้นนะ น่าฟ้องมาก คือเขาเกินไปอ่ะเราก็มองว่าเกินไปจริงๆตอนโน้นน่ะคือ พูดแบบเหมือนไม่ใช่คนในหมู่บ้านตัวเองอ่ะณตอนโน้นนะคะ
กรรม
นะแต่ทุกอย่างทุกสิ่งอ่ะ เมื่อ มันถึงที่เขาจะเอาจริงก็หยุดกันก็ทุกคนก็กลัวค่ะกลัวเรื่องคดีเรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่กลัวหรอก คดีเล็กๆน้อยๆมันก็คือเสียเงินเสียประวัติด้วยนะคะเรื่องของเรื่องอ่ะ คดีหมิ่นอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย สำหรับความผิดครั้งแรกแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราก็ต้องมีละ เคยโดนเคยต้องคดีมาก่อนใช่ไหมซึ่ง ไม่มีใครอยากโดนอ่ะ นั่นแหละทำให้ชาวบ้านเขาก็เลยเนี่ยมันดีตรงนี้แหละ คือไม่มีอะไรละทีนี้เขาก็ทำวิถีชีวิตของตัวเองไปคือตอนนั้นนี่มัน
เมืองนอกใครจะมาทำอะไร
ตอนนั้นมันคือเงินนะเนาะวัดดูคือเงินนี่แต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะ บางคนนี่บอกว่าได้เยอะกว่าเงินเดือนผออีกเงินเดือน YouTube อ่ะ ช่วงดังๆนี่บางคนนี่ได้เป็นแสนนะคะ จากชาวบ้านธรรมดานี่ไม่ได้นับยูทูบเบอร์มืออาชีพเขานะ ชาวบ้านธรรมดานี่บางคนนี่ได้เป็นแสนซึ่งเดือนละนะคะปกตินี่เราทำสวนในปีละ4-5 หมื่นนี่ถือว่าเยอะละ แต่มาทำ YouTube นี่ได้เดือนละเป็นแสนก็คิดดูนะคะว่า มันจะ สร้างความอะไรมากมายให้กับชาวบ้านคือ จะไปหาได้ที่ไหนอีก มันก็มีเหมือนกันแล้วเราที่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube นี่รู้ไม่รู้สิคะ รู้ แต่ทำไมเราถึงไม่อยากทำด้วยอะไรมากมายเหมือนที่แม่แหลมเคยเล่ามาแล้วนะคะ ด้วยจิตสำนึกด้วยอะไรต่างๆนานาของเราอะ ถามว่าเสียใจไหมทุกวันนี้ที่ไม่ได้ทำก็ไม่ได้เสียใจเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นความคิดของเราอะ เป็นสำนึกที่ดีของเราที่มองอะไรหลายๆอย่าง นะแต่ก็ไม่ได้ไปโทษคนทำนะคะตั้งแต่แรกจนมาถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยไปโทษว่า ทำไมเขา ถึงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้คือเงินน่ะชาวบ้านทุกคนนะเขาก็หาเงิน แม้แต่ตอนที่เขาไปรำกัน คือยูทูบเบอร์เขาก็ทำช่องใช่ไหมคะชาวบ้าน เขาก็จะไปรำไปอะไรกัน ชาวบ้านที่ บางคนเขาก็อยู่กับเรานั่นแหละ เขาก็เลยบอกว่าเขาไปรำเขาไปอะไรเราก็บอกว่าไปเถอะไปเถอะอะไรที่เป็นเงินนะไปเถอะ ไปรำไม่ถึง10 นาทีได้300วันหนึ่ง3 รอบก็ได้900ใช่ไหมช่วงนั้นนะบางคนนี่ได้รำทุกรอบก็เป็นพัน เราเคยว่าอะไรไหมไม่เคย มีแต่บอกว่าไปเถอะไปหาเงินมันเราไม่ได้ผิดอะไร เขาจ้างเราก็ไปก็เหมือนเรารับจ้างทำไร่ทำสวนทั่วไปอ่ะ
อยู่เมืองนอก
จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนู้นน่ะ
ใครจะมาทำอะไรป้าได้ แต่เพลิงกำมันร้อนรุ่มไฟ เผาใจป้าให้หมดไหม ไม่เอง